จากคำบอกเล่าและบันทึกของลูกศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยต่างพูดเหมือนกันว่า โดยปกติแล้วท่านจะฉันมื้อเดียว เตียวจงกรม ห่มสามผืน ตื่นตีสี่ ซึ่งเป็นข้อวัตรปฏิบัติที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยทำเป็นปกติประจำสม่ำเสมอ โดยในช่วงที่ท่านบวชช่วงแรกและสุขภาพยังแข็งแรง ท่านจะออกบิณฑบาตตั้งแต่ตีสี่ กว่าจะรับบาตรเสร็จก็ประมาณ8 โมงเช้า ต่อมาในยุคหลัง เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยไม่ค่อยได้ออกรับบิณฑบาตบ่อยนัก เนื่องด้วยสุขภาพของท่านไม่แข็งแรง ก็จะมีญาติโยมนำภัตตาหารมาถวายท่านที่วัดแทน โดยครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้บริโภคน้อย และบริโภคเพียงมื้อเดียว คือมื้อเช้า ท่านจะฉันเพียงแค่ข้าวกับผักต่างๆ ต้มใส่เกลือ ใส่พริกไทย และไม่ฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิด ในช่วงหลังฉันเช้าและเพล ถ้าไม่ได้ควบคุมงานก่อสร้าง ท่านจะปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ส่วนมื้อเพลท่านจะฉันแต่น้ำปานะ และน้ำผลไม้ โดยน้ำปานะที่ชาวบ้านชอบนำมาถวาย คือน้ำส้มเกลี้ยงจากอำเภอเถิน และอำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง ส่วนในเรื่องของผ้าจีวรของครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้น ปรากฏในช่วงต้นของเพศบรรพชิต โดยท่านนำผ้ามาจากการบังสกุลเศษผ้าห่อศพ แล้วนำมาตัดเย็บ ย้อมฝาด แล้วจึงนำมานุ่งห่มเป็นผ้าจีวร แต่ต่อมาหลังจากที่ท่านเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างกว้างขวางแล้ว ในแต่ละวันจะมีผู้คนนำผ้าไตรมาถวายท่านไม่เคยขาด ท่านก็จะรับประเคนไว้ แล้วถวายเป็นสังฆทานให้แก่วัดเอาไว้ใช้ต่อไป ในปัจจุบันบาตรและจีวร รวมไปถึงอัฐบริขาร เครื่องใช้ต่างๆ ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อัฐบริขาร ครูบาเจ้าศรีวิชัย วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ของท่านได้มาเยี่ยมชมและตรึกระลึกนึกถึงข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของครูบาเจ้าศรีวิชัยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่